เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับก็ยังอยู่กับผมณัฐพงษ์ธีรภัทรานนท์นะครับวันพุธที่ 1 มกราคม 2568 นะครับก็เจอกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุด ปีใหม่ปี 2568 นะครับแต่ว่ารายการก็ต้องมาจัดรายการเพราะฉะนั้นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาคการเงินภาคการกินการใช้เรายังต้องคุยกันต่อเนื่องนะครับ สำหรับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็เจอกันนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10 โมงถึง 11 โมงโดยประมาณนะครับช่วงที่ 2 วันนี้ช่วงรู้กินรู้ใช้ ซึ่งเดี๋ยวเราสักครู่นะจะคุยกับทางคุณสามารถน้อยวันนะรองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของมาตรการในการที่จะลดมลพิษโดยเฉพาะ PM 2.5 นะที่หลายคนบอกว่าส่วนหนึ่งนะสาเหตุของปัญหาก็เกิดจากการเผาผลิตผลทางการเกษตรนี่แหละนะที่มันเกี่ยวข้องไม่ใช่ว่าเผาอ้อยเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเผาข้าวนะไม่ใช่นะแต่ว่าพวกตอซังข้าวนะอ้อยนี่เขาก็จะมีเรื่องของน้ำตาลที่มาเกี่ยวข้องนะความเข้มนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ความง่ายในการจัดเก็บด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะคงได้พูดคุยกันนะครับแต่ว่าทางรายการนะยังมอบเสื้อนะเป็นของที่ระลึกประจำรายการประจำปี 2568 นะครับจำนวน 2 รางวัลนะง่ายๆครับตอบคำถามทาง Facebook Live นะผ่านเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหรือว่าทาง YouTube นะครับรายการย้อนหลังนะช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะฮะทางรายการก็จะใช้ระบบสุ่ม สำหรับผู้โชคดีนะครับหลังจากนั้นก็จะติดต่อกลับไปนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่ร่วมสนุกในเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปที่หน้าเพจครับร่วมกิจกรรมตามกติกาได้เลยนะแล้วก็สามารถฟังย้อนหลังได้นะที่ TikTok นะครับช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ส่วนทางธนาคารออมสินนะครับก็มีการนำเสนอสินเชื่อบ้าน ออมสินสบายใจสำหรับซื้อปลูกสร้าง วงเงินกู้นะของสินเชื่อเคหะอันนี้ 3-7 ล้านบาทนะดอกเบี้ยคงที่ปีแรกที่ร้อยละ 1.890 ต่อปีเพราะฉะนั้นร่วมสนุกกันคำถามก็คือ ธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อบ้านออมสินออมใจสำหรับซื้อปลูกสร้างวงเงินกู้สินเชื่อเคหะ 3-7 ล้านบาทเนี่ยนะดอกเบี้ยคงที่ปีแรกอยู่ที่อัตราร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะคุณผู้ฟังก็สามารถร่วมตอบคำถามได้นะครับนอกเหนือจากนี้ทางธนาคารออมสินก็เพิ่งจัดงาน Culture Day นะครับ GSB Way of Work นะฮะเส้นทางสู่วัฒนธรรมนะการทำงานแบบยั่งยืนและมีการเสวนาในหัวข้อ With Governance นะเปลี่ยน GRC Culture ให้เป็นพลังแห่งความยั่งยืนนะครับโดยงาน Culture Day เนี่ยจัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมของบุคลากรของทั้งองค์กรเลยนะฮะในการให้ความรู้นะตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนความรู้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็เน้นย้ำถึงการสร้างพฤติกรรมตามค่านิยมขององค์กรที่สอดคล้องกับบริบทของการเป็นธนาคารเพื่อสังคมนะสามเรื่องหลักๆนะก็คือ ทำงานเพื่อสังคมนะ ด้วยการเสริมสร้างจุดแข็งการเป็นธนาคารเพื่อสังคมลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในสังคมอย่างมีธรรมาภิบาลนะครับคือทั้งโปร่งใสมีคุณธรรมมีจริยธรรมแล้วก็ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์แล้วก็กล้ายืนหยัด ในความถูกต้องนะครับและด้วยวิธีที่ทันสมัยนะเขาใช้เทคโนโลยีและข้อมูลต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้ทุกงานง่ายเร็วแล้วก็มีประสิทธิผลมากขึ้นนะครับทั้งนี้ภายในงานเขาบอกมีการเสวนาให้ความรู้แล้วก็กิจกรรม knowledge sharing นะจากผู้บริหารแล้วก็วิทยากรภายนอกเนี่ยเพื่อยกระดับความรู้ความสามารถให้รู้เท่าทันการทำงานยุคใหม่นะครับ ส่วนช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะฮะอย่างที่เราทราบกันว่า ในเมื่ออุณหภูมิต่ำลงนะความกดอากาศนะที่มันแบบ ลมเริ่มไม่ค่อยพัดเนี่ยแล้วก็ลักษณะของภูมิประเทศในบางพื้นที่ที่เป็นแอ่งกระทะการเจริญเติบโตทางด้านของตึกรามบ้านช่องต่างๆที่มีการสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นที่กันลมเนี่ยนะ อันนี้มันส่งผลกระทบเรื่องของฝุ่นละอองในอากาศโดยเฉพาะ PM 2.5 ซึ่งเป็นผล ต่อร่างกายนะแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ถือว่าเป็นสาเหตุสำคัญนะถ้าคุณผู้ฟังนึกออกนะแต่ละปีเนี่ยทางภาครัฐเขาก็จะมีการรายงานนะนอกเหนือจาก รถยนต์ที่เผาผลาญแล้วก็มันมี เผาผลาญไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่เนี่ยมันจะมีทั้งคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็ฝุ่นละอองเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะ อีกจุดหนึ่งก็คือ hotspot เคยสังเกตไหมฮะโอ้จุดสีแดงๆเต็มพื้นที่เลยนะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันตก นะแล้วก็รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านแน่นอนว่าส่วนหนึ่งมาจากปัญหาเรื่องของการเผา พวกตอซังข้าวนะฮะแล้วก็เผาผลิตผลต่างๆเนี่ยนะโดยเฉพาะอ้อยนะก็มีความเชื่อกันว่าถ้าอ้อยแห้งนะคือเผาเสร็จเนี่ยนะมันความเข้มของน้ำตาลไปขายได้มันจะขายได้ราคาดีกว่านะหรือว่าถ้าไปขายอ้อยสดโอ้โหเก็บยากนะอันนี้ก็เป็นปัญหาของเกษตรกรวันนี้เดี๋ยวเราคุยซะหน่อยฮะกับทางด้านของคุณสามารถน้อยวันรองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับเรื่องของมาตรการต่างๆนี่แหละครับที่จะช่วยลดมลพิษเกี่ยวกับการ ตัดอ้อยนะการเผาอ้อยเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณณัฐพงศ์ครับ
ครับผมอันนี้ปีใหม่นะครับมาเจอกันผม
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ถามท่านรองเลยตอนนี้ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้เห็นฮอตสปอตอะไรเยอะแยะเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าปัญหาส่วนหนึ่งก็คือมันเกิดจากเรื่องของการเผาอันนี้ด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
ก็ต้องยอมรับนะครับ
อืม
ครับ
ครับเอ๊ะท่านรองผมถามความเชื่อก่อนความเชื่อแรก อ้อยแห้งเนี่ยกับอ้อยสดเนี่ยมันต่างกันไหมขายได้ราคาเป็นยังไง
ถ้าเราดูงี้ครับคือถ้าเราซื้ออ้อยตามน้ำหนักเนี่ยนะครับอ้อยสดเนี่ยน้ำหนักดีกว่าอยู่ละ
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ ไอ้อ้อยแห้งเนี่ยมันก็เบานะครับเพราะว่ามันอ้อยแห้งมันก็ใบอาจจะหลุดร่วงไปด้วยนะครับมันก็สิ่งปนเปื้อนก็จะน้อยลงไป
ครับ
แต่ถ้าอ้อยสดมันก็จะมีเห็นไหมมันมีความชื้นอะไรมันอยู่นะครับ
อืม
แต่ว่ามันก็ยังมีน้ำอยู่บางส่วนด้วยนะครับ
ครับ
นั่นแหละ
ราคามันต่างกันไหมครับ
อย่างนี้ครับคือบ้านเราเนี่ยเวลาเราซื้อขายอ้อยต่อปัจจุบันเนี่ยเรามีค่าถ่วงน้ำหนักอยู่ครับว่าอ้อยตันหนึ่งเนี่ยเราคิดเป็นน้ำตาลนะ60% คิดเป็นน้ำหนัก40%นะครับเห็นไหมครับถ้าเราคิดว่าถ้าเป็นน้ำหนัก
อืม ครับ
100% เนี่ยความหวานถ้าความหวานมันเพิ่มขึ้นเราก็จะไม่ได้ตังค์เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับนั้นถ้าเราบอกว่าถ้าเรามีความหวาน 60% เนี่ยแสดงว่า ถ้าอ้อยตันละ1,000 บาทนะครับถ้าเรามีความหวานเพิ่มขึ้น1หน่วยนะเราก็จะได้เพิ่มเงินเพิ่มอีก60 บาท
ครับ
นะแต่จะเป็นอย่างนี้ครับ12ก็ได้อีก120ถึงอย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้นะครับอันนั้นคือการซื้อขายอ้อยตามความหวานนะครับถ้าน้ำหนักท่านก็จะพันคงที่ไปเลยนะครับ
อืม
จะ2 ตันคือหวานหวานมากหวานน้อยเราไม่สนใจนะครับเราหยอครับอันนี้คือ
อ๋อ
เทคนิคการซื้อขายอ้อยในปัจจุบันนะครับ
ครับก็คือซื้อแบบเป็นตันๆอย่างนี้ก็ได้ตัดมาปุ๊บซื้อเลยแล้วก็อีกอันหนึงก็คือวัดความหวานถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
ถ้าวัดความหวานนี่ก็คือดูปริมาณของความหวานความเข้มข้นของน้ำตาลมันอาจจะมีส่วนต่างที่มีการเพิ่มขึ้น
ถูกต้องครับน่า
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่มันเป็นความหวานที่เขาวัดกันอันนี้เป็นประเภทไหนครับเป็นอ้อยแห้ง
ใช่ครับ ก็ว่าเอาต้องสองอย่างครับเพราะว่า
ทั้งสองอย่าง
อะไรที่ส่งเข้าโรงงานนะครับส่งเข้าโรงงานแล้วเนี่ยสมมติว่าเต็มรถบรรทุกหนึ่งคันนะครับอันนั้นเราเรียกว่าหนึ่งตัวอย่างครับ
เออ ครับ
เราวัดทุกคันบรรทุกรถบรรทุกที่25 ตันขึ้นไปเนี่ยเราเรียกว่าหนึ่งตัวอย่างเลยครับ
อ๋อ
ครับแล้ว
อ้าวแล้วอย่างนี้เกษตรกรเขาจะเผาทำไมอะครับ
ครับ มันอาจจะเป็นหลักการของที่หนึ่งเนี่ยเป็นอาจจะส่วนตัวก็คิดว่าอาจจะเป็นหลักการของค่านิยมด้วยอ่ะค่านิยมอันหนึ่งนะครับคือว่า ถ้าอ้อยเขาสุกแก่เต็มที่แล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่า คือมันต้องส่งโรงงานอันที่หนึ่งถ้าเขาไม่มีแรงงานไม่มีเครื่องจักรกลเนี่ย
อืม
นะครับการลดต้นทุนที่เร็วที่สุด คือเผา
ครับ
เพราะว่าแรงงานปัจจุบันเนี่ยนะครับพอเจออ้อยสดเนี่ยเขาไม่ค่อย ตัดกัน
ครับ
เนื่องจากว่าใบมัน
มันบาดนะ
บาดครับมันคาย
<chuckles> มันคมมันบาดเข้าไปนี่คันยิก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 เลยนะ
ครับแต่ว่าเวลาตัดอ้อยไฟไหม้ไอ้ตัดอ้อยแห้งเนี่ยครับอ้อยที่ถูกเผาแล้วเนี่ยมันฟันทีเดียวนะครับชบล้ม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 นะครับแต่ว่าตัดอ้อยสดเนี่ยท่านต้องริดใบก่อนใช่ไหมครับตัดยอดชุบชุบชุบคือต้องตัดอย่างน้อย4
ครับ เออ
ครั้งท่านถึงจะได้อ้อยลำหนึ่งแต่ถ้าตัดอ้อยไฟไหม้เนี่ยตึ๊บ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 เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยค่าแรงนะถ้าจะ1
อ๋อ
ต่อตันเนี่ยนะ ได้ดีๆไม่ดีอ้อยแห้งอ้อยสุกเผาเนี่ย
ครับ
อาจจะได้เป็น3 เท่าของตัดอ้อยสดนะครับ
อื
นะครับค่าแรงมันต่างกันละอันนี้
อืมเพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้แล้วที่เราจะได้เข้าใจพี่น้องเกษตรกรที่เขาทำไร่อ้อยครับว่าอ๋อเป็นเพราะว่าต้นทุนในการจัดเก็บที่มันต่างกันมันก็เลยถ้าสมมุติว่าเผาเนี่ยหรือว่าทำให้มันไฟไหม้เนี่ยมันจะจัดเก็บง่ายกว่าสะดวกเขามากกว่าถูกไหมฮะไม่ต้องมีต้นทุนในการเสียค่าแรงเยอะเขาเลยใช้วิธีนี้อ๋อ
นะครับ ครับแต่ว่าในอันนี้ครับความจริงอ่ะถ้าเราคิดว่าเราจะประกอบอาชีพในเชิงอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ
ถ้าเราบอกว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาเนี่ยซึ่งก็ไม่ควรทำนะครับ
อืม
คำตอบว่าลดคอสตัวเองแล้ว ไม่กระทบกระเทือนคือถ้าก่อนเผาเนี่ยถามคนรอบข้างเขาหรือยังครับว่าถามชุมชนรอบข้างอย่างว่าเขาเดือดร้อนไหมหรืออะไรอย่างนี้ไหมเนี่ยถ้าถามก่อนแล้วก็โอ้ยยินดีให้เผาเลยแล้วก็ตัดเนี่ยอย่างนี้เราไม่ว่ากันนะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้ถามเขาแล้วหรือยังครับ อันนี้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งใช่ไหมครับ
ใช่
มันก็
แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นวิถีที่เขาทำกันมาแต่ดั้งเดิมนะท่านรองถูกไหมฮะ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยผมก็เห็นมาตรการของภาครัฐมาตรการของทางคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลเนี่ยก็พยายามที่จะสร้าง
ครับ
ความเข้าใจเพิ่มเติมมากขึ้นว่า
ครับผมครับ
เอ๊ะถ้าสมมุติว่าไปอ้อยสดเนี่ยนะมันก็ไม่ต้องก่อให้เกิดมลพิษไม่ต้องมีปัญหาเรื่องของ PM 2.5 อะไรเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่าง สันติสุขสงบไม่มีปัญหาเรื่องของฝุ่นไม่มีปัญหาเรื่องของควันเนี่ยอันนี้เราก็ทำมาโดยตลอดใช่ไหมฮะแล้วก็มันมีมาตรการอะไรบ้างฮะ
ใช่ครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือถามว่าทำมาตลอดเนี่ยตอนนี้ต้องเรียนว่าเรามาถึงอาจจะเรียกว่าถึงข้อจำกัดสุดท้ายเพราะว่าเราตอนนี้อ้อยของเรานะครับมีเพียง1 ใน 4เท่านั้นเองนะครับที่เป็นอ้อยที่ถูกเผาก่อนตัด1
อืม
ใน 4นี่เราพยายามจะแก้ปัญหาไอ้1 ใน 4นี่แหละครับ
ครับ
คือ1 ใน 4นี่ทำให้ภาพลักษณ์ของ3 ใน 4เนี่ยเสียไปด้วยนะครับในมาตรการเนี่ยความจริงแล้วเราเนี่ยจูงใจมาหลายปีแล้วนะครับจูงใจที่อะไรเรียกว่าเพิ่มเงินค่าตัดอ้อยสดให้นะครับจูงใจเพื่อลดต้นทุนค่าจ้างแรงงานเนี่ยเราเพิ่มให้
ครับ ครับ
มา 3-4 ปีแล้วนะครับไอ้ที่ว่าตัดละ120นี่
อืม
ก็อ่านนะครับท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ
เคยได้ยินเคยได้ยินครับ
นั่นแหละครับแต่ว่าพอ 3-4 ปีมาเนี่ยมันตอบเอ๊ะอ้อยมันก็นิ่งๆครับ29 30 29 30 29 30% นั่นนะครับ
เออ
มันไม่ขยับไปกว่านี้เลยนะครับร้อยละของอ้อยถูกเผาเนี่ยพอมันไม่ขยับปุ๊บเนี่ยแสดงว่าไอ้วิธีการเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลละล่ะ
ครับ
นะครับนี่เราก็เลยพยายามต้องไปดูต้นเหตุคือถามว่างั้น120ถ้ามันช่วยตัดอ้อยสดได้จริงเนี่ยมันต้องขยายผลใช่ไหมครับอันนี้มันไม่ไปต่อ
ใช่ อืม
มันนิ่งอยู่อย่างนั้นเลยนะครับนิ่งมา3 ปีเลยนะครับนิ่งๆเลย
เพราะอะไรฮะ
มัน ก็อาจจะเป็นเรื่องข้อจำกัดของพื้นที่จริงๆแล้วล่ะอันที่หนึ่งนะครับว่า
อืม
มันไม่สามารถใช้เครื่องจักรกลได้
ครับ
นะครับเครื่องจักรกลได้อันที่สองเนี่ยมันอาจจะเกิดเป็นเหตุผลวิสัยก็ส่วนหนึ่งนี้รับได้นะครับส่วนวิสัยก็ส่วนหนึ่งเพราะว่า
อืม
อ้อยตอนหลังเนี่ยอ้อยกับชุมชนเนี่ยแยกกันไม่ค่อยออกกันนะครับคือคน มันอ้อยมันไม่รู้ใครรู้ใครนะครับว่าชุมชนเข้ามาหา อ้อยเข้าเรื่อยๆหรือไงหรืออ้อยจะถอยร่นไปยังไงนะครับเนี่ยมันไปไม่ได้เพราะว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยอุบัติเหตุก็อาจจะเกิดขึ้นได้
อืมอืม
แต่อันที่สามที่มันก็จะน่ากลัวอย่างหนึ่งคือ อ้อยที่มันเป็นที่เรียกว่าอ้อยที่ต้องซื้อขายผ่านระบบเรียกว่าพ่อค้าคนกลางนะครับ
ครับ
คือพ่อค้าคนกลางเองอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเพราะว่า ทำให้ลดขั้นตอนก็คือถ้าเกษตรกรบางรายเนี่ยไม่มีแบบไม่อาจจะไม่มีทุนในการเก็บเกี่ยวนะครับขายเลย
เออ
นะครับขายเลยอย่างเงี้ย
ครับ
แต่พ่อค้าคนกลางนี่เขาจะเอาเร็วเขาว่าเนี่ยอย่างนี้อาจจะใช้วิธีเนี้ยนะครับคือถ้าอะไรนะครับเก็บเกี่ยวช้านัก
อืม
เผายังไงก็ตัดได้ส่งได้อันนี้อันหนึ่งอันนี้เป็นก่อนมันหลายสาเหตุนะครับแต่เราพยายามจะจับอันนี้อยู่นั้นในส่วนนี้มาตรการเนี่ยเราก็เลยไปดูที่ต้นเหตุว่านั้นคำว่าเผาเนี่ยเผามันเผายังไงนั้นถ้าเผาเนี่ยมันต้องเอาให้สิ้นซากก็คือ
เออ ครับ อืม
เผาก็คือว่า ต้องไม่เผาจริงๆนะครับต้องยกตัวอย่างนี้ครับเคสที่เราถือมาตรการปี 67-68 ไปเนี่ยเราดูตัวเลขอันหนึ่งถ้าจะเห็นว่ามันแปลกๆอย่างหนึ่งว่าอย่างภาคกลางเองเนี่ย ตัวเลขเผาเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 5% เท่านั้นเอง
ครับ
แต่ว่าทำไมปริมาณการจุดเกิดจุดอย่างที่คุณณัฐพงศ์พูดเมื่อกี้นะครับเรื่องจุดฮอตสปอตจุดอะไรเนี่ยทำไมมันเกิดขึ้นเยอะ เกิดขึ้นเยอะนะครับในอ้อยเกิดขึ้นในพื้นที่ปลูกอ้อยเนี่ยแหละครับ
อืมอืม
แสดงว่ามันเป็นการเผาหลังตัดด้วย
อืม
นะครับพอเผาหลังตัดอีกเอ๊ะ ทำไมงั้นมันก็ไม่ได้ช่วยแก้นะครับตัดให้สดแสดงว่าได้รับการช่วยเหลือไปส่วนหนึ่งแล้วแต่ก็ยังเผาอยู่ดีนะครับนั่นแหละ
ครับ เออเออ
เผาอยู่ดีนะครับก็เลยบอกว่างั้นมาตรการใหม่ก็คือให้มั่นใจว่าจะไม่มีการเผาทั้งก่อนและหลังเนี่ยนะครับรับซื้อใบเลยดีกว่าไหม เอาใบเป็นตัวตั้งก่อน
เออ
ถ้ามองดูใบเพราะเราโฟกัสที่ใบนะครับกระบวนการมันจะมุมมองอีกแบบหนึ่ง
<laughs> ครับ
นะครับคืออ้อยสดเกิดแน่ๆ
อืมอืมอืม
นะครับแต่เราพอเราให้ความสำคัญกับใบปุ๊บเนี่ยนะครับงั้นมุมมองของเกษตรกรเอ๊ะเราต้องสงวนใบไว้ไหมใบเสร็จแล้วเราก็คืบคลานไปกับหาผู้ซื้อให้ตลาดผู้ซื้อให้เข้าไปรับซื้อเห็นไหมครับ
ครับ
ให้ถ้าใบอ้อยเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยมันประมาณสักตัน1 ตัน 7เนี่ยเราจะให้ใบอ้อยเนี่ยให้ตันละ200
อ๋อ
ให้อะไรครับจากนั้นจากที่เดิมได้50
ครับ
บาทนะครับในไร่หนึ่ง ท่านอาจจะได้ถึง 300เห็นไหมครับ300นี่ถ้าเอาจริงๆแล้ว300นี่ก็เทียบเท่าตีเป็นอ้อยปริมาณมูลค่าต่อตันอ้อยนะครับก็ประมาณสัก50
อืม
บาท50 51 บาท
อืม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 
นะครับเนี่ยนะครับมันก็ทำให้จูงใจว่าไหมเสร็จแล้วถ้าทุนทำอ้อยสด 100% จริงๆนะครับเราให้อีก69
ครับ
บาท
อืมอืม
รวมกันก็ได้120เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เอาความจริงเนี่ยเรื่องนี้เป็นนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมเลยนะครับที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้
คือเปลี่ยนวิธี ว่าอย่างนั้นเถอะเปลี่ยนวิธีใช่ไหมฮะแต่ว่ามาตรการในการช่วยเหลือก็ที่ของงบจากรัฐบาลก็คงจะ
เปลี่ยนวิธีครับใช่ครับ ครับผม
งบเดิมอ่ะค่าเดิมใช่ไหมถูกไหม
เท่า
นะ
ใช่
อ๋อ เพื่อจะไปดูว่าไอ้ที่มันเคยให้เมื่อก่อนเนี้ยนะแล้วเผาทั้งเผาตอนที่เอาทำเป็นอ้อยแห้งนะแล้วก็เผาเพื่อจะปรับพื้นที่ทำการเกษตรใหม่อีกรอบเนี่ย
ครับแต่ว่า ครับ ครับครับ
ใช่ไหมฮะเพื่อจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ลองดูซิว่ามันจะเป็นแบบไหนอ๋อ
ครับผม ได้ครับผม ได้ครับใช่
ครับ
เพราะว่าคือพื้นที่มันต้องอีกหน่อยนึงพื้นที่มันต้องเหมาะสมกับการตัดอ้อยสดด้วยเห็นไหมครับมันก็ต้องเริ่มอย่างนี้แหละครับ
ครับ อืมอืม
ให้พลิกโฉมหน้าหน่อยครับไม่งั้น
อันนี้นี่เราเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะจะได้รู้ว่าผลที่
นี่ครับตอนนี้เรื่องนี้เสนอเข้าไปทางคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ
ครับ
รอท่านอนุมัตินะครับก็ดำเนินการได้เลยในส่วนของใบนะครับแต่ถ้าในส่วนของช่วยเหลืออ้อยสด
อืม ครับ
100% เนี่ย ก็ปิดหีบครับแล้วก็ปิดตัวเลขกันเราก็จะรู้ว่าวงเงินที่จะต้องใช้เท่าไหร่
อืม
ก็จ่ายได้เลยนะครับถ้าปิดหีบไปแล้ว
ครับ
เพราะตัวเลขทุกตัวก็คือต้องไปวัดกันตรงหลังปิดหีบนะครับ
ครับไอ้มาตรการที่เราคิดที่เราทำเนี่ยอันใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคิดว่าจะช่วยเรื่องของ
ครับว่าใบ
PM 2.5 เรื่องของลดมลพิษเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ผมว่าอันนี้จะเกิดขึ้นในวงกว้างมากมากขึ้นนะครับคือเป็นการปรามหลังก่อนเผาอันหนึ่งนะครับหลังเผาก็อันหนึ่งเห็นไหมครับมันคือเราก็อยากให้ผลไปทั้งหลังเผาด้วย
ครับ อืม
นะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับคนที่เราไอ้สดเราเพิ่มขึ้นก็จริงนะแต่ว่าทำไมPM 2.5ก็ยังเกิดขึ้นอยู่เกิดขึ้นในไร่อ้อยอยู่
ครับ
นี่แหละครับเนี่ยแหละอันนี้เป็นสมมติฐานที่เราพยายามจะ แก้ต้นเหตุให้ได้ทั้งหมดนะครับให้ได้ครอบคลุม
ครับ
แต่ในส่วนของข้อมาตรการเรื่องข้อจำกัดเนี่ยนะครับเราก็พยายามจะหาความร่วมมือเนี่ยของชาวไร่รายเล็กเนี่ยตอนนี้ตอนหลังๆมาเราก็ส่งเสริมรถตัดอ้อยขนาดเล็กแล้วนะครับ
ครับ
เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ขนาดเล็กแล้วก็ให้มันคุ้มอะไรแล้วคุ้มค่าจากการลงทุนเร็วขึ้นนะครับ
อืม
3 ปี 3 ปีคืนทุนอย่างเงี้ยครับไม่ใช่เราต้องรอ8 ปีคืนทุนรถคันละ10 กว่าล้านนี่ก็ซึ่งก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอ
ครับ
มี2-3 นาที
ครับ
สถานการณ์ปีเนี้ยสำหรับ 2568 เนี่ยที่เราเปิดหีบมาเนี่ยนะและจะปิดหีบราคาอ้อยปีนี้เป็นยังไงฮะในตลาดโลกมันเป็นยังไงบ้างอะ
ครับ ตอนนี้ตลาดโลกก็ถือว่าถามว่าเทียบกับปีที่แล้วนี่ ไม่สู้ดีนักนะครับไม่สู้ดีนักครับก็ครับก็แย่ลงกับปีกายนะครับยิ่งตอนนี้เราต้องเรียนท่านอย่างนี้ครับว่ายิ่งประเทศไทยทำท่าจะหีบอ้อยเยอะขึ้นเนี่ย
ใช่ไหมแย่ลงใช่ไหมฮะ อืม
น้ำตาลเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ยพอโลกรับรู้นะครับเหมือนมันแย่ลงจังเลย
ราคามันลงเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับพอรู้ว่าไทยเป็นพี่เบิ้มผู้ส่งออกเนี่ยนะครับทำได้ดีขึ้นเนี่ยก็เป็นข่าวไม่ดีเหมือนกันนะครับเอ๊ะเราต้องรอให้ใครไม่ดีมั่งหรือเปล่ามันจะได้ดิ่งลง
ครับ เออ ของทั่วโลกนี่มีที่ไหนที่บราซิลไหมฮะที่ทำน้ำตาลเยอะ
ครับบราซิลเขาเป็นเจ้าใหญ่อยู่แล้วครับบราซิลเขาส่งออกในตลาดโลกเนี่ยก็ปีหนึ่งประมาณสัก30กว่าล้านตันนะครับของเรานี่ส่งออกประมาณสัก8
ครับ
ล้านตันเท่านั้นเองครับ8 ล้านเราห่างเขาเยอะ
อืม
นะครับแต่ว่าคำว่า8 ล้านเนี่ยมันก็มีคือ30 ล้านมันก็ขายยากอยู่นะครับของบราซิลเองเพราะเขาต้องขายแบบ worldwide ใช่ไหมครับมันต้องส่งไปทั่วโลก
ครับ
นะครับแต่ว่าของไทยเนี่ยพยายามเขาก็พยายามตีตลาดเราเพราะว่าตลาดของประเทศไทยก็อยู่รอบๆตัวเราเองเนี่ยนะครับ
อืม
จีนญี่ปุ่นอินโดอะไรนะฟิลิปปินส์เนี่ยนี่ลูกค้าเราทั้งนั้นนั่นนะครับ
ครับ
เขาก็พยายามมาแทรกแซงอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเขากลืนได้เมื่อไหร่ตีตลาดเราไทยได้เมื่อไหร่นะครับเราก็
เราก็จะเหนื่อย <laughs> เราจะเหนื่อย
นะครับ เราจะเหนื่อยครับ แล้วยิ่งเยอะยิ่งเยอะเพราะคนเยอะเนี่ยกำหนดราคาตลาดได้ใช่ไหมครับ
ครับอืมอืมอืม
นะ เพราะว่าเขาจะเล่นตัวเลขยังไงบอกว่าปีนี้เนี่ยอย่างถ้าบราซิลพูดว่าปีนี้เขากระทบแรงนะ
ครับ
โอ้โห
ราคาขึ้นเลย
มัน ทันทีครับ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นโชคดีของราคาตลาดโลกมันก็ปรับเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะ
ครับใช่ครับเราก็ต้องรอว่าใครจะครับประสบภัยพิบัติบ้างนะครับ
เออ
แต่เราต้องไม่เกิดนะครับ
ครับ
นั้นโดยเทคนิคแล้วที่เราจะต้องชนะก็คือเราต้องเอายิวผลผลิตตันต่อไร่ให้ได้มากที่สุดให้ก่อนครับ
อื
ตอน
ม
นี้ที่สำคัญนะให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นสำคัญครับเพราะว่า
ครับ
ไม่ว่าตลาดโลกจะเป็นยังไงเนี่ยตราบใดที่ต้นทุนการผลิตเรายังแข่งขันได้เนี่ยเราสู้ได้ตลอดครับ
เออเออ
สู้ได้ทุกเวทีครับ
แล้วเราเทียบกับบราซิลแล้วต่อไร่ต่อตันอะไรตรงนี้มันเป็นยังไงฮะ
ก็ เราก็พอจริงถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้ครับสู้ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราบราซิลเองเขาเทคโนโลยีเนี่ยก็มีต้นทุนนะครับมันไม่ใช่ไม่มีนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ อืม
เรื่องของเทคโนโลยีจะใช้ต้นทุนเสมอแต่ไทยเนี่ยอาจจะเทคโนโลยี 70% นะครับ 70% ก็นั้นเราก็มีความเสี่ยงของเรื่องของแรงงานก็นิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะสู้ได้แต่ของเขา
ครับ
100% นี่ถ้าเขาประสบปัญหาปุ๊บมันก็กระทบหนักนะครับของเขา
อืม
ครับ
ครับผมครับได้ครับผมวันนี้ขอบพระคุณท่านรองมากนะครับที่มา
ครับ ครับ ครับผมครับยินดีครับ
ให้ความรู้แล้วก็ขณะเดียวกันได้เห็นมาตรการที่มันจะ ลองดูเหมือนกันนะผมก็อยากรู้ว่าพอเปลี่ยนเป็นการรับซื้อใบเนี่ยนะมันจะเรื่องเผาเผาอะไรนี้มันจะหายไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ครับ ครับนะครับผม
ครับขอบพระคุณครับท่านรองครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็เนื้อหาสาระต่างๆคงจะประมาณนี้แหละนะสำหรับปีใหม่ 2568 นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับฟังเจอกับผมนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 92.5 นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ